ผารามนะครับ ซึ่งอยู่อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่นี่ก็เป็นวัดที่มี โบสถ์มหาอุดเป็นพระพระอุโบสถตั้งแต่สมัยอยุธยาอ่า ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะสุสุโขทัย เดี๋ยวเข้าไปดูเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับ เป็นหลวงพ่อปากแดง สุโขทัยยุคต้นนะครับ แล้วก็มีพระ ยุคอื่นเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปกันตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้ว วัดก็เงียบสงบตามสไตล์ของวัดต่างจังหวัดนะครับ อ่า เห็นเจดีย์ไหมฮะ นี่แหละ อันนี้เป็นเจดีย์
เออจำได้แล้ว
อ่า เป็นเจดีย์สมัยโบราณอีกหนึ่งที่ที่ น่าสนใจนะครับ
ทิ่มล่มในเต็นท์เลย
สำหรับที่นี่ อ่า
หัวทิ่มเข้าไปเลย ต้องเอาหัวเป็นทำไว้
นะครับ
ตาม
อ่า เดี๋ยวตามกันมานะครับ ตามกันมา ตามกันมา เชิญครับ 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 เชิญ เชิญ เชิญสู่ประตูสวรรค์ครับ แล้วก็ปิดกระจกให้ด้วยครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยกระจกเป็นไรอ่ะ
อย่าอย่าไปแก้อย่าไปแก้
ไม่ไม่จะดึงขึ้น อ้าว ทำไมอ่ะ
คุณคะ
ให้เขาทำเอง
เดี๋ยวฉันทำเองค่ะ ปีมันจะ
ครับ ที่นี่
ต้องเข้าตรงนี้
ที่นี่เป็น พระ พระหลวงพ่อปากแดง
เออ
แต่เป็นปากแดงสมัยสุโขทัย
เคยมาไหม
แล้วเอาไม่ใช่เพิ่งแดงสมัยนี้เหรอ
ไม่ไม่
เพราะสมัยนี้เพิ่งจะมีกัน
ข้างในขนลุกเหมือนกัน
เขาก็ไม่ก็คือเขาเหมือนพระพม่ามาก่อนนะ เขาก็ทาปากสีแดง ถ้าเป็นพระสไตล์พม่า
เนี่ยแหละ
นะ
พระอาจารย์นำ
ที่บอกโบสถ์
ใช่โบสถ์มหาอุด
พระอาจารย์นำนะคะด้านข้าง
เออ นะ ไป ไป ฮะ อะไรนะ นะครับ
นี่เป็นมีเป็นสิบวัดแต่เกรงใจ พอละเดี๋ยวแค่สามวัดพอ
ทำไมจะจะร้อนใช่ไหม
มันถึงได้เมา
นี่นะ เป็น
ไม่ไปคันเดียวกันไม่สามารถจะหนีไปไหนได้ไง
เห็นยัง เห็นยัง และเดินเข้าได้ทีละคน เพราะว่าประตูแคบ ประตูโบราณ
ถอดร่มๆ
เชิญครับ เชิญ นะครับ พี่ไม่เป็นไร รองเท้าร้อนพี่โต๊ด ไป
แต่เล็กทั้งนั้นเลย
ถ่ายได้ไม่เป็นไรโยม ก็เอาที่ดีๆได้ไม่เป็นไร
สวยมาก ชอบเที่ยว
อืม นะครับ อันนี้เป็น พระเจดีย์ อ่าครับ
เพราะอึ้งเหรอครับเพราะอึ้งอึ้ง
พระปากแดงหลวงพ่ออึ่ง
เพราะปากแดงอะไรครับ
ที่นี่คือวัดกระดังงาบุปผารามนะฮะ อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี มีโอกาส อ่า เลย อัมพวันมานะครับ ก็ไม่กี่สิบโลนะฮะ แล้วก็มาได้ หลวงพ่ออึ่งนะ หรือว่าประธาน หลวงพ่อปากแดงนะ ที่เขาเรียกหลวงพ่อปากแดงหรือว่าหลวงพ่ออึ่งกัน ครับ ใช่ ก็โบสถ์มหาอุดนะฮะ ปิดเสียงกันอ่ะปิดเสียงนะ ใช่
ปั้นมือใช่ไหม
ใช่
องค์นี้องค์พระที่นี่มองมองลง
แต่จริงๆแล้ว
หรือว่าคนปั้นอะไร
สังเกตพระ ไทยจะยิ้มองค์ว่าสมัยนั้นไม่ค่อยมีสงคราม พระสมัยกรุงศรีจะ จะ
เครียด กังวลเนาะ
แต่องค์พระปากแดง
ก็สมัยสุโขทัยไง สมัยสุโขทัยไง
ตัวไทยจะสังเกตพระ
แต่องค์ข้างหลัง นอกนั้นหน้าท่านก็ไม่ได้แบบเป็น แค่แค่
เออ ใช่เออเมื่อกี้ผมเห็นแต่ตอนรูปผมนึกถึงเลย
อ๋อเอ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 อ
เออเขาก็ใหญ่ผิดปกติ
ก็ก็เหมือนที่เขาไปเล่นหนังไงที่ทำพระอะไรเงี้ย
อือหือ
ลูกเยกอ่ะที่ทำที่ทำวันพระแล้ว
ใช่ใช่หนังตลก
ให้เขา อะไรอย่างตลก
ท่านไปไหน
นั่งสมาธิ
พระป่ามั้ง พระป่าค่าน้ำค่าไฟ นี่ นี่ถ้ามาตอนที่ยังไม่ได้แต่งทองแบบนี้ ยิ่งกว่านี้อีก
ใช่ไหมนี่
ขลังกว่านี้อีก นะ เขาไม่ได้ทาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทาไง ช่วงมาก่อนไง สีลอกหมดไง
แล้ว แล้วรู้ไหมมีทั้งหมดกี่องค์ ไอ้นับมั้ง
เคยนับจำไม่ได้ละ
เออ นับดิแต่ละคนนับเท่ากันไหม นับแล้ว ไม่เดี๋ยวลองดูว่าแต่ละคนนับเท่ากันไหม
มีข้างหลังอีกนะ
ยี่สิบสององค์ไม่ต้องนับหรอกนี่ท่านแปะไว้แล้วอยู่ตรงนี้ยี่สิบสององค์ ความฉลาดอะมันมีสองเราอะ
องค์อยู่ไหนอะ
เขียนไว้เลยนับทำไมยี่สิบสององค์
อ่ะเล่ากันไปเล่ากัน
ลองนับซิว่าครบไหม
เออ
ไม่นับครบแล้ว
ไม่ครบ
นับหลายครั้งก็ไม่ครบ
ใช่ฉันนับยังไงฉันงงอยู่เนี่ย
ไม่ครบ
อ่าเป็นไงล่ะ
พี่ได้กี่องค์
ใครใครขโมย
สีสัวพูด
ถ้าหายอ่ะ
ไม่หาย
อืมนี่นับได้ยี่สิบเอ็ดอีกแล้ว
แต่นับไม่ครบ
เห็นไหมผมบอกแล้วแต่ละคนนับไม่เท่า
อยู่ที่วิธีการนับ
นับให้ครบเลย มีปริศนาธรรมซ่อนอยู่นับให้ครบ ยี่สิบสองก็คือยี่สิบสอง
เอาเหลือยี่สิบอีก ยี่สิบสอง อ๋อองค์องค์เก่าใช่ไหม ยี่สิบสอง
องค์เก่าด้วยไง
นี่ไงข้างหลังนั่นไงที่เสา
ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่สององค์ซ้อนกัน
อ่า
นู่นนู่นนู่นข้างหลังเห็นไหม
โอ้ยถ้ารวมฝั่งนี้ไม่ได้ยี่สิบ นั่น
ไม่ใช่แล้วพี่แทน
ฝั่งนู้นต้องอีกสอง
ยี่สิบสององค์
แล้วทำไมได้ยี่สิบสี่ด้วย
เห็นไหมผมบอกแล้วแต่ละคนนับไม่เท่ากันเห็นไหมทะเลาะกันเองนะ นะเพิ่งไปทำบุญ
สาธุ อย่าให้ลูกมาทะเลาะกันเลย
มานะ
กินข้าวหม้อเดียวกัน
เอาอีกสององค์อีกเห็นไหมล่ะยี่สิบสี่แล้วพี่เก๋
เห็นไหม เป็นไง เห็นไหม
งงอุ้ย
บอกแล้ว
ยี่สิบสอง
อุ้ยนี่ หนึ่งองค์ข้างล่าง
ยี่สิบสอง
หลังหลัง
องค์สองสอง
นี่ องค์องค์
เอาละ
ฮะ
เลี้ยงกาแฟให้มันสิพี่
เลี้ยงกาแฟไปนู่นไง
นับไม่จบ
อ่ะเล่าต่อพี่หนึ่งเปิดประเด็นไง
เห็นไหมล่ะ เปิดประเด็น
ตกลงเท่าไหร่พี่หนึ่ง ตกลงกี่องค์ ก็พูดมาสิพี่นับได้เท่าไหร่ พี่นับได้เท่าไหร่ ไม่กล้าพูดเพราะไม่ได้นับ
นะผมนับคนแรกเลยนั่งนับอยู่ตั้ง
นับแล้วพี่ แล้วได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่
หลายรอบ จะเอาเอาบนทั้งนั้นหรือว่าจะเอาทั้งหมด
ทั้งหมดทั้งหมด
จะไปฉลาดมาถามเราเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอพี่เก๋แกยังนับอยู่
คนนั้นนับอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พี่โตนับได้เท่าไหร่
ตอนแรกยี่สิบพอไม่เห็นข้างหลัง
ไม่ที่เขาเขียนยี่สิบสองอ่ะไม่รู้เขานับ ไอ้ที่เขาบอกว่าปิดทองทำทองอ่ะใช่
ที่ที่ไม่ได้ทำทองอ่ะ
เกิน
เกินอย่างเหมือนที่คุณเพนบอกแหละ
ใช่ ใช่ถูก
เฉพาะที่ปิดทองทาสีทอง
ใช่ยี่สิบสององค์ แต่ที่ไม่ได้ทำทองอ่ะมี สามองค์ ใช่
อ้าว
เขาเป็นคนที่ไม่ชนะ
ไม่ไม่ไม่ได้
ยังไม่จบยังอีกยังไม่ปล่อยวางนะ
ไม่น่าเปิดประเด็น ใช่
พี่เก๋ไม่ปล่อยวาง
ไม่ปล่อยวางต้องปล่อยขาด
คูณเป็นไง
ก็ไปไหว้พระเขาจะช้าเลย
อ้าวเป็นยี่สิบห้าเห็นนะ ยี่สิบห้า
พี่เก๋เป็นคนที่
ก็คือสามองค์ไม่ได้ทาสีไง
แปลกจริง
ไม่ได้ไปปิดทอง
คนที่แบบว่า
ใช่ใช่
ไปดู
ถ้าเขาท้าอะไรกันอ่ะ
ใช่ใช่ถูก ใช่สามองค์ไม่ได้ไม่ได้มีปิดทอง
ดูเจดีย์โบราณครับ
อ่ะถูกถูกยี่ห้า
ยี่สิบห้าไง ฮะ หืม
เนี่ยสองสี่ศูนย์สี่
ไหน
พศสองสี่ศูนย์สี่
อันนั้นสร้างใหม่ อันนี้คือของเก่าโบราณไงที่หนึ่ง
ใช่ใช่
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอ่ะอันนี้กำแพงเห็นปะ
สองสี่ศูนย์สี่
เป็นกำแพง
นั้นใหม่
อันนู้นใหม่สร้างใหม่
โบสถ์นั้นใหม่ นี่ไงเขาบอกปฏิสังขรณ์
สองสี่ศูนย์สี่เมื่อกี้วัดที่แล้วก็ประมาณสองสี่
ไม่ปฏิสังขรณ์เนี่ยปฏิสังขรณ์สองสี่ศูนย์สี่
อ่า สังขรณ์คือสร้างใหม่
ไม่
ซ่อม
ซ่อม
สร้าง
ซ่อมแซมบูรณะ
แต่
ถ้าสองสี่ศูนย์สี่อ่ะมันเป็นรุ่นรุ่น เก้า ตอน
นี่ก็เป็นเจดีย์โบราณที่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาพักทัพที่นี่ แล้วก
เธอไป็อีกฉันจะหายไป
แล้วก็ ตรงเนี้ยสร้างสร้างเก็บ สร้างสร้างให้กับ
ให้หลังล่างไหมคะ
ทหารที่เสียชีวิตจากการรบ
กี้ทำไมออกเพลง
ประมาณเนี้ยเนี่ยที่เนี่ยเจดีย์เนี้ย
ชื่อแปลกมาก
เป็นอนุสรณ์
ตำบลเหรอ
อะไร
กระดังงาบุปผาราม
วัดกระดัง
ไปอยู่กลางแดด
ชื่อเก่าไม่น่าจะใช่อันนี้
อืมผมว่าชื่อแปลก
ไม่ใช่หรอกอะ ชื่อเก่าไม่ใช่อันนี้ เนี่ยอันนี้เขาก็ เป็นเรื่องเล่าของเจดีย์นี้
ๆฝั่งแม่น้ำอ่ะ
ใช่แม่น้ำอยู่นี่ไง คือเนี่ยติดริมแม่น้ำหมดเลย
โอ้ยบาวมันดีจัง
ฝั่งนี้ไงครับ
คิดถึงบาวยัง
ใช่แม่น้ำอยู่ตรงนี้
ถึงน้อง
คิดถึงลูกเขาจะจะขาดแล้ว
โอ้ยไม่หรอกบอกว่าให้แม่ไปเที่ยวบ้าง สักเดือนสองเดือน
นี่เขาอยู่กับพ่อแล้วไง
เด็กวัดอย่าดื้อนะเด็กวัด
สวยมาก โดนเหยียบหมา
เห็นแล้ว
เดี๋ยว ตกลงข้ามได้ใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ เดี๋ยวเราไปอีกอีกวัดหนึ่ง
ไปต่อ อันอันนี้ต้นกระปัง
มีนะสวย
เนี่ยเหรอใช่
นี่
เนี่ยนะ
Back to the Future อันนี้ก็จะเป็นตัดภาพไปสมัยโบราณ
ค่ะ
เดินค้าขายกัน
ได้ค่ะ แต่ไม่เคยเกลียดใครเลย
เออวันที่อ๋อที่จอดฝั่งนู้น
ใช่ ไป
บอกคุณผู้ชม
ก็ เดี๋ยวเราไปวัดประโชติการามนะฮะก็เป็นวัดเก่าวัดหนึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราหยุดตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวตามมา
วัดอะไรนะพี่